สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Good Mystore15 วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ฝรั่งอังกฤษเทสาวไทยเหตุผลเพราะความซกมกแล้วก็คุยไม่รู้เรื่องวันนี้พิมอยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเดินสายฝอนะคะให้ได้รู้เป็นไอเดียว่าคุณนั้นจะไปเดทกับฝอน่ะยังไงถึงจะได้ไปต่อนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ ID พิมพ์จ้า41มาได้นะคะโดยพิมพ์มีโอกาสได้เข้าไปอ่านเรื่องราวในกลุ่มหาแฟนนะ โดยพี่คนหนึ่งเข้ามาแชร์เจ้าของที่เขามาแชร์นั้นน่ะเขารู้กัน กับรู้จักกับฝรั่งผู้ชายนะคะชาวอังกฤษอายุ50กว่าผู้ชายน่ะคุยกับผู้หญิงทางออนไลน์นะคะแล้วทีนี้ก็คือเหมือนชอบ plan อนาคตในหลายอย่างร่วมกัน แล้วทีนี้ก็คือจนผู้ชาย มาเจอผู้หญิงโดยผู้หญิงนะอายุประมาณ40ต้นๆนะคะ40ต้นๆโดย story เรื่องราวก็คือผู้ชายนะผู้หญิงเป็นคนเลือกโรงแรม complain แรกที่ผู้ชาย pick up จากผู้หญิงได้นะคะก็คือผู้หญิงนะ complain บ่นว่าโรงแรมมันไกล ทั้งๆที่ผู้หญิงนะเป็นคนเลือกเองนะคะก็นั่งรถไป โรงแรมด้วยกัน แล้วทีนี้ก็คือผู้ชายมองว่าผู้หญิงไม่สุภาพคุณจำไว้นะคะว่าหากกรณีที่คุณแชทกับฝรั่งจากอังกฤษเนี่ยพวกนี้จะ แน่หลายคนเรื่องมารยาทนี่สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะความเป็นผู้ดีความมาดูดีความในหลายๆอย่างนะคะคุณจำเป็นที่ต้องศึกษานิสัยของฝรั่งจากแถบทางอังกฤษนะคะหรือว่าทางอเมริกานะคะคุณเดทนะจะเดทนะหรือคุยเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องรู้ผู้ชายมองว่าผู้หญิงนะไม่สุภาพ ไม่สุภาพยังไงนะคะก็คือผู้หญิงน่ะ คุยกับผู้ชายแค่คำเดียวหลังจากที่ขึ้นรถแท็กซี่หลังจากนั้นก็คุยแต่กับคนขับแท็กซี่ผู้หญิงหากให้พิมพ์มองนะอาจจะภาษาไม่แข็งแรงแต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณน่ะ มารับผู้ชายคนนี้แล้วคุณมีแผนที่จะไปเดทกันแล้วก็คือวางแผนอนาคตร่วมกันที่จะพาผู้ชายนั้นไปเจอครอบครัวคุณอันนี้ก็คือ first impression นี่คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะต่อให้ว่าคุณนั้นจะไม่ได้ไปเจอกันแค่ครั้งเดียวแต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาด้วยกันทั้งทริปนะคะเคสเนี้ยฝรั่งมองว่าผู้หญิง ไม่คุยกับเขา ไม่สนใจเขาพูดกับเขาแค่คำเดียวหลังจากนั้นก็ คุยแต่กับคนขับแท็กซี่ก็คือไม่สนใจผู้ชาย ผู้ชายก็เริ่มเกิดคำถามว่าเฮ้ยเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยผู้หญิงชอบเขาจริงๆไหมหรือว่ามารับเขาเนี่ยคือ มี feeling ให้กับด้วยกันจริงๆหรือเปล่าทำไมถึงไม่สนใจไม่แคร์เขาซึ่งเขาน่ะนั่งอยู่ตรงข้ามทำไมไม่ชวนเขาคุยไม่พูดคุยนะคะคุณจำไว้นะกรณีที่แบบนี้น่ะสิ่งที่คุณจะคุยก็คือต้องถามเขาว่าทริปเขาเป็นยังไงบ้างเขาเหนื่อยไหมเขาอยากทานอะไรไหมคุณเป็นยังไงบ้างคือเราต้องถามน่ะต้องให้ความสนใจคนของเรา ไม่ใช่ว่าคุณไปสนใจแท็กซี่นะคะ คะแนนแรกนะคะมันก็เลยไม่ผ่านนะคะในเรื่องของความไม่สุภาพนะคะ คะแนนที่2ก็คือผู้ชายมองว่าผู้หญิงคุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องประเด็นไหนก็คือผู้ชายนะเขาไม่มีลูกเขาอายุ50แล้วนะคะผู้หญิงนะมีลูกมาแล้ว2คน และผู้หญิงนะอยากที่จะมีลูกอีก นะคะก็คือคุณจำไว้ว่าหากกรณีที่ผู้ชายหรือคุยกันมาก่อนแล้วว่าไม่มีลูก คุณจะไปเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนจิตใจผู้ชายไม่ได้ คนอายุ50นะเวลาที่เขาคิดเรื่องลูกนะฝรั่งเขาจะไม่คิดเหมือนคนไทยนะฝรั่งเขาจะคิดว่าเนี่ยเขาต้องทำงานอีกกี่ปีนะคะกว่าเขาจะเกษียณลูกนะหากมีปุ๊บอายุ50หากเขามีลูกอายุ50นะคะเขาต้องทำงานไปอีก18ปี20ปีกว่าที่เขาจะส่งเสียลูกเขาจบ high school แล้วหลังจากนั้นลูกเขาก็สามารถที่จะไปใช้ชีวิตต่อได้ นั่นหมายความว่าผู้ชายนั้นต้องขยับเวลาเกษียณไปถึง70แน่นอนผู้ชายแน่หลายคนเขาไม่ต้องการ และเคสนี้ก็เหมือนคุยกันแล้ว แต่ผู้หญิงก็ยัง อยากจะมีลูกกับผู้ชายอีก โดยที่แบบว่าฝรั่งนะก็บอกนะคะว่าผู้หญิงนะเขามีลูกติดอยู่แล้ว2คนก็คือเขาโอเคเขา happy แล้วนะคะเขาไม่ต้องการที่จะมีลูกเล็กมาเพิ่มนะคะเพราะการที่จะมาเลี้ยงลูกเล็กในวัยเนี้ยมันยาก ดังนั้นเขามองว่าผู้หญิงคุยไม่รู้เรื่องนะคะก็คือเป็นประเด็นข้อที่2ที่ผู้ชายนั้นจะเทผู้หญิงนะคะข้อที่3นะคะผู้หญิงซกมก <laughs> ก็คือพี่ต้องยอมรับนะบางคนนะเวลาคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะจะ perfect เอาพูดตรงๆเลยนะคะว่าไม่ใช่ทุกคน เพราะบางคนนั้นเวลาที่เราเหนื่อยหรือว่าอะไรเราก็รู้สึกขี้เกียจไม่อยากอาบน้ำแต่คุณอย่าลืมว่าคุณไปเดทกับผู้ชาย คุณไปเดทกับผู้ชายแล้วเราจะไปทำตัวซกมกไม่ได้ ผู้ชายบอกว่าไปถึงโรงแรมเนี่ยผู้ชายอยากที่จะอาบน้ำนะคะ ชำระร่างกายเขาแบบเขาเหนื่อย แล้วเขาจะต้องมานอนกับคุณคุณคิดดูนะคะว่า เดทแรกที่เราจะไปอ่ะเราไม่อาบน้ำ <laughs> เราไม่อาบน้ำแล้วก็นอนข้างกับผู้ชายมันคิดว่าผู้ชายเขาจะ happy ไหม เป็นเราเราก็ไม่ happy ดังนั้นนะคะผู้ชายมองว่าผู้หญิงนะซกมกนะคะไม่รักษาความสะอาดไม่ดูแลไม่ take care ตัวเองนะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะว่าเราน่ะจำเป็นที่ต้องดูสวยดูดีนะต่อให้เราแบบว่าขี้เหร่มากแต่เรารักษาความสะอาดเราหวีผมเราใส่เสื้อผ้าสะอาดเราอาบน้ำเราอะไรก็คือมันดูดีคุณอย่าไปฟังมากว่าฝรั่งเขาไม่อาบน้ำแต่คุณอย่าลืมนะบ้านเรามันร้อนนะคะมันร้อนพอบ้านเรามันร้อนปุ๊บนะคะในหลายคนน่ะฝรั่งในหลายคนไม่ใช่ว่าเขาจะไม่อาบน้ำก็คือมันเป็นบางคนในคลิปที่ออกพิมพ์ออกไปน่ะ ว่าความลับของฝรั่งนะที่บางคนนะเขาไม่อาบน้ำเพราะมันเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาไม่อาบน้ำนะคะเพราะฝรั่งส่วนมากเขาอาบยกเว้นในพวกขี้เกียจหรือว่าพวกที่มาจากเมืองที่มันหนาวๆจริงๆแต่เมื่อเขามาที่ประเทศไทยแล้วมันร้อนดังนั้นเขาต้องอาบน้ำแต่เราจะไปโชว์ความขี้เกียจของเราโดยการที่ไม่อาบน้ำแล้วก็ไป Spend time กับเขา overnight time กับเขานี่มันไม่ได้นะคะมันขายไม่ออกแน่นอนนะคะก็คือมัน fail มันล้มเหลวนะคะและนอกจากนี้ผู้ชายก็บอกว่าผู้หญิงนะบอกว่าเขาผู้ชายใช้คำว่า bad head bad back bad hair something คือผู้ชายนะพิมพ์เชื่อนะคะว่าเขาไม่ได้complain หรือว่าตำหนิผู้หญิงว่าผู้หญิงนะ ผมไม่ดีหลังไม่ดีหรือว่าอะไรพิมพ์เชื่อว่าผู้หญิงน่ะน่าจะบ่นปัญหาสุขภาพนะคะอาจจะปวดหัวปวดหลังปวดบ่าปวดเอวปวดอะไรพวกนี้นะคะซึ่งผู้ชายแม้หลายคนน่ะเขาสังเกตเราและเราก็สังเกตเขาเหมือนกันดังนั้นการที่เราจะไปเดทกับใครนะเพื่อนเราจำเป็นที่จะต้อง กรุณาไม่ต้อง save ความเป็นตัวเองถึง 100% นะไม่ต้องโชว์ความเป็นตัวเองถึง 100% ผู้ชายบางครั้งเขา keep record ข้อมูลแต่ละจุดที่เรา present หรือแสดงออกอย่างเช่นเราไม่อาบน้ำเขาก็มองจินตนาการได้ว่านิสัยส่วนตัวของเราน่าจะเป็นคนซกมก คนสกปรกนะคะไปใช้ชีวิตกับคนแบบนี้ไม่น่าจะ work แล้วเราเป็นคนชอบบ่นบ่นนู่นบ่นนี่นะคะ มันก็มองเห็นระยะไกลว่าวันหนึ่งที่จะไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันผู้หญิงคนนี้มันจะเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นคนขี้บ่นอย่างนี้หรือเปล่านะเพื่อบางครั้งนะเราต้องรู้นะคะว่าเรากำลังพยายามที่จะทำให้ผู้ชายเขาประทับใจเรานะคะดังนั้นเราต้องแสดงด้านที่ดีๆของเราออกมาไม่ใช่ว่าเป็นตัวของตัวเองสุดโต่งสุดติ่งกระดิ่งแมวน้ำไม่อาบบ่นตลอดนี่คือมันไม่ work นะ นอกจากนี้นะผู้ชายก็บอกว่าผู้หญิงชอบตื่นมาตอนกลางคืนตี 3ตี 4ตื่นมาฟังเพลง นะคะคุณคิดดูนะคะจากเดิมที่ฝรั่งน่ะ เขาอ่ะมี plan ที่แบบว่าจะอยู่ด้วยกันประมาณ2อาทิตย์ผู้ชายตัดสินใจที่จะอยู่แค่อาทิตย์เดียวแล้วก็จะบินกลับประเทศเขาแล้วเขาก็จะเทผู้หญิง คือในหลายคนนะพี่บอกนะคะว่านี่แหละคือสิ่งสำคัญการที่แชทคุยกันมาตั้งนานนี่มันไม่ได้ผลนะจนกว่าวันที่จะมาเจอกันบางครั้งเราอาจจะไม่เทผู้เราอาจจะเทผู้ชายเพราะผู้ชายไม่ใช่สเปคเราแต่บางครั้งผู้ชายอาจจะเทเราเพราะ เราไม่ใช่สเปคเขาหรือว่าสิ่งที่เราแสดงออกดังนั้นสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะที่เรานั้นจะต้องวางตัวให้ดูดีพิมพูดแค่นั้นละนะคะให้ดูดีอันไหนที่ควรพูดอันไหนไม่ควรพูดและนอกจากนี้นะการที่เราจะเตรียมไปเดทแบบนี้นะฝรั่งอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอเราเนี่ยภาษาเราต้องฝึกนะคะ เราต้องฝึกภาษา ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจที่ฝึกภาษาเพราะภาษาเราไม่ได้เราก็ไม่ชวนเขาคุยเราไม่พูดไม่คุยกับเขากลายเป็นว่าเรานะ ไม่สุภาพนะคะหมายว่าคุยข้ามหัวเขาไปไม่สนใจคือไม่สนใจคนที่เขาอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเราอันนี้ก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะว่าคุณจะคุยกับชาติไหนศึกษานิสัยของเขาก่อน นอกจากนี้การเตรียมตัวที่จะไปเดทนี่คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆวันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้นะคะใครจะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้พิมพ์ว่าพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ